อ่ะเนาะ เอ็ด ตำแล้วแหละ เสียงน้ำ ยินแต่เสียงเนาะ โอ้ <laughs> อาบเลยนี่เนาะ บาดนี่ ดึงท่อกลุ่มกัน กระทึกขนองละบาดนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ สมว่าเพิ่นอยากได้ดีดอนี่เนาะ เอา พี่น้องเอ้ย อยากได้ก็จัดไปบาดนี้เนาะ ทางหมู่เสียงกับผู้พี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอ้ ปาโด อยู่ในบ้านนี่มีอยู่ 20 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ สายยาง หดน้ำ หดผัก หดในแล้ว สำหรับทางครอบครัวของทางน้องๆ เนาะ น้องสมโอเด้อเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน มาพบมาเจอกันคือเก่ากับบ่าวเสียงเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ก็มาดำเนินการต่อเนาะ เมื่อวานนี้ก็เสร็จไปสำหรับทางไฟฟ้าดำเนินการทางน้องสมโอเนาะ ไฟเข้ากระตูบแล้ว มามื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่าวเสียงซื้อไดโปมน้ำนี่แหละเนาะ มาดำเนินการต่อ ติดตั้งตัวนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นไปบาดนี้พี่น้องเนาะ โอ้ โธ่ เอาเนาะ จังใดก็ขอมกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณทางแม่ป้าใจดีเด้อเนาะ ที่ได้มอบหมายให้ทางบ่าวเสียงนี่เป็นสะพานบุญให้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเนาะ ที่บ่าวเสียงก็จะทำหน้าที่นี้ให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญเต็มที่เนาะ โดย จังใดก็สาธุอนุโมทนาบุญนำแม่หลายๆ เด้อเนาะ ที่ได้มองเห็นทางน้องๆ เพิ่นเนาะ เพื่อความสะดวกสบาย เพิ่นก็สิได้ใช้นำ คือหมู่คู่บ้านเมืองที่ใกล้เคียงแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ เอาไปพี่น้องเอ้ย รับชมเบิ่งนำกัน แต่ก่อนอื่นนี่เนาะ ลุงรอด มาลูก มา มา มานำกันเด้อครับ อันน้องชมโอมาเบิดทุกคนนั่นแหละ มาเลย โอ้โห แล่นคอนกุ้มมานี่ <laughs> อ้าว สบายดี สบายดี
พ่อเท่ว่าสิซื้อมาอยู่นี่
ฮะ
พ่อเท่ว่าสิซื้อมาอยู่
ห่วย คือบ่บอกบ่เสียงซะ
ก็บ่ฮู้แหละ
ฮะ
ว่าบ่เสียงสิซื้อมา
ห่วย เฮ็ดนี่ได้ซะบาดนี้
ก็บ่เป็นหยัง
ฮะ
ก็บ่เป็นหยัง
ให้พ่อเสียงเอาเมือเลยบ่ บ่ให้ยาซะเนาะ ฮะ สายยางนี่ได้ เออ เอา สบายดีเด้อทางไอ้ใหญ่ เอาลูกอะ
เบาๆ
ไปมาเบิ่งทางนี้บัดนี้กับบ่หลายปานใดหรอก พอดีรบกวนทางอัน ไอ้รถนะพี่น้องเนาะเพิ่น เฮ็ดเฮือนสร้างสาผลอยู่บ่เสียงขอ รบกวนเพิ่นได้มาติดตั้งนี่ก่อนอันนี้ก็แม่นดูเอาแล้วแหละตอนนั้นแหละ
ขอเองตัวนี้
จับดีๆเด้อ
ก่อนจับก่อนให้เฮา มา
ไปเบิดแล้วมีตู้
โดยสบายดี
โดย ไปเนาะพี่น้องเครื่องของน้อยโพดเนาะเพิ่นมากันหลายคน โอ้ดูมาว่าซั่น
นั่น
เป็นอุปกรณ์เอาไปให้ทางอัน ทางไอ้รถพุ่นละอยู่ในพุ่น
โดย
นักอยู่บ่ล่ะ
ก็มาที่โยกไปตลาดก่อน เอาดอกเก็บดอกกระเทียมนี่คือมา
ไป
เบาๆหนึ่ง ดึงถออกเรียบร้อย
นี่น้อยไปใช้ดอกกระเทียม
ฮะ
ว่าก็มา
ไปใส่ดอกตัวเรื่อง
เก็บดอกกระเทียมไปใช้อย่าง
เอาแผงโซลาร์เซลล์ง่ายไหมพี่อีกเลย
โดยเอามาพี่แล้วมันจะเห็นหง
เอาพี่น้องเอ้ยชะแดะนี่
บริเวณว่าอัดตู้เบียนอยู่ตื้ออยู่
ตัวนี้ไฟเห็ดปลั๊กไฟไปให้ซะนี่
อันเอาพักไผ่แต่อยู่เฮือนเก่าอยู่เฮือนพ่อเฒ่าพ่อ
อันนั้นยังมาไฟดึงไปยุมเจ้าเฮ็ดเองบ่
ก็หน่อยเองเลย โดย
อ๋อ
ในดอกไผ่น้อยๆเอาไว้นี่บงหลังห้องน้ำฮะ
แกะบ่พอ
แต่อยู่ห้องน้ำห้องเขาเนี่ยห้องเขาเนี่ย
เอาซะเนาะจังว่ากันสาเฮ็ดได้ก็ดีคือกันแหละ
โดย
มันเฮ็ดบ่ได้มันสิยาก เนาะแกะเลยบัดนี้
นี่ก็ชนนี่ก็ชนออกนี้
เนาะ โคตรแดะนี่มากันมาช่อแท้นี่บ่
นั่นแหละ โอ้ยเห่าพี่บ้ามันขึ้นได้ พี่บ้ายังไผ่ ยังอัน มองใส่อันมองทางนอกอะไรยังใส่
โดยอย่าหลอกมีตู้อย่าเบ้าเพิ่น ให้เบียกพูแล้วนี่ทั่วนี่อ้ายเพิ่นเฮารบกวนอ้ายเพิ่นมาเฮ็ดได้นี่
เห่าว่าสัน มันเห่า
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันนี่แหละ
มันยังหลอดอันนี้
ได้
แม่นจะบ่ได้ โอ้ยแม่นเก่าจะพาเอาประเทศเอง
เอาดึงออกมา
ดึงออกเนี่ย
เอาบ่เป็นดึงนะย่อซื่อๆ
ท่อนี่ดึงออกมาแล้วเนาะ
โดย
ตัวนี้นี่
นี่
ดึงเอาเก็บไว้เด้อนี่เด้อใหญ่เด้อ
แม่
ท่อตัวนี้ดึงเก็บไว้พาดไปหัวรถตัวนี้บ่ได้ใช้แล้วตัวนี้นี่
โดย
เก็บไว้ให้ดีฉันก็ได้ใช้ต่อ
เอาเมียนยาสักที
ได้จุ่ม
อย่ากะไปอย่ากะไป
ขอต่อของอก็ อยู่หันแหละ มีสองถุง
ใส่ปักเขีย
อันใช้สายไฟว่านนี่ได้ไหมตู้
เอาหลอด
ไปเอามาไปเอาตัวน้อยหันเด้อ ที่เอามาต่อตัวสายดำนี่ยันมันบ่ถึงเพราะว่าตัวนี้มี20 เมตรนึง
ให้น้อยขนาดเนาะคือว่าปกติมัน30ไปเมตรก็ได้
เพราะตัวนี้มันราคามันก็ ต่ำกว่านิดนึงนะ
อันนี้ก็ได้ปุ่มได้ปุ่ม
เพราะว่าเอาเฉพาะหดน้ำหดผักพอใช้งานทั่วไป
บ่ได้ปุ่มแบบนี้
เอาบ่ได้เอาใหญ่ปานใด
อืม
สำหรับก็สิประมาณ30 เมตร
ก็เดี๋ยวอันปุ่มๆใหญ่ๆนะ
โอ้ยเอาอันนี้อันเชือกก็สิพอดีแล้ว
ตัวใหญ่มันบ่อันนั้น
เอาไว้หั่นแหละ
เออได้ปุ่มอัน
หักแล้วบาดนี้จวดแล้วบาดนี้เนาะ
โดย
สิลองเปิดมันก่อน
ก็สิลองเปิด
อาบน้ำเลย
อ้าวแล้วบาดนี้เนาะเชือกก็นี่ละอยู่นี่ละ
เอานั่น
ขิวอู้นี่เนาะ
หลาย
ขิวกาวได้มันเป็นขิวเครื่อง
คือบุคง
<laughs>
คือบุคงเกี่ยวมัน
มันสุดเลยนี่ มันหมุนหมูเขาเลย
สุดแล้วเกี่ยวสุดแล้วพอเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวมาใหญ่เกี่ยวยาว
เกี่ยวมันยาวเลยตัวนี้มันเกี่ยวสั่น
ทำนั่นแหละ
ยามาลุกคืออันนั้นแหละ
โอ้โหสุดไปใช้
ตัดออกรถนี่ไอ้น้อยนี่ นี่ไงอันเจ้าเอาผ้ามาพันออกรถนี่นะ นี่เลื่อยนี่
เลยตัดเอา
ตัดออกรถแล้วเอาพากันไปไว้หัวมัดไว้หัวผู้ไป
ตัดมองจอดนะ
เสือกมันก็ 50 เมตรบ่เสือกนะ
นี่เราว่ามองจอดพี่เด็ก
บ่ตัดไม้ฮะ
โอ้ผมมันจะถอดออกก็ได้ มันจะถอดออก
ถอดออกมาดึงไม้ออกมา
โดย
ดึงไม้ออกมาผิดแล้วก็
เป็นบ่ดึง
พากันเอาไปไว้หัวเด้อรถ ระวังเด้อตะปูเด้อตอกเด้อ ดึงมาเด้อรถนาย ไล่มาพี่
ดึงมาโอ้
แล้วก็เอาท่อไปไว้ข้างดินบล็อกผู้
น้ำขวดเย็นเลย
เสียงยังนะเสียงน้ำบ่
ที่ที่
น้ำเย็นได้พอเสียง
เอาระวังเด้อหัน ตะปูเด้อเอาไปตอกในเด้อหาเด้อ โอเคบัดนี้ไป
แล้วแม่เสือกมา
เอองมมาหัด งมลง
ซอยเนาะคักๆคือแบบนี้ น้ำนี่บ่ฮู้ว่าสิจักเม็ดเด้นี่เนาะ
โอ้ยทอนกัน15เมตรนึงนี่นะ
ฮะ
เดี๋ยวเขาลง3ทอน12เมตรนึงนะ
โอ้
ไข่ในมันนะ3ทอนนะ
แสดงว่าน้ำนี่เลิกเติบอยู่นี่เนาะบ่เลิกปานใดเนาะ น้ำหลายอยู่เนาะ
อย่างว่านี่เลย
เพราะว่าท่อน้อยนี่สั้นๆนะ ແຕ່ວ່າໄຫຼໂຕນີ້ນີ້ຄືສຳຄັນນີ້ ເຮົາຕ້ອງເອົາລົງນ້ຳໃຫ້ຫຼາຍທີ່ສຸດເນາະ. ຖ້ານ້ຳໜ້ອຍນີ້ມັນໄໝ້ເດ້ໂຕນີ້ນີ້ ເອົາລົງຫຼາຍທີ່ສຸດເລີຍ.
ຄືສຽງໄອ ຈັກໄດ້ບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ວ່າໄດ້ຈົກຫຼືຈົກ. ໂອ້ໂຫ ເຈົ້າກໍມັນດັງ ດັງແລ້ວບັດນີ້.
ເອົາໄລ່ມາລູກ ໄລ່ອອກມາໂລດ. ໄລ່ອອກມາໃຫ້ທາງພໍ່ຊ່າງເພິ່ນ ດຽວເພິ່ນຊິມັດໃສ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ດຶງໄປເນາະ.
ຫາຫຼັກກໍໄດ້ເດີບັດນີ້ ຫຼັກປະມານຊ່ຳນີ້ ຫາມາຢູ່ໃຫຍ່ ຫຼັກມາຝັງໃສ່ນີ້ ເອົາມາມັດໃສ່ກັບທໍ່ນີ້ ຫາມາຢູ່ ແລ້ວກໍເອົາສຽມມາຂຸດນີ້.
ມັດໃສ່ນີ້ກໍໄດ້ ມັດໃສ່ກັບອັນນີ້ກໍໄດ້ ຫຼັກເກົ່າມັນເລີຍ.
ກ່ຽວມາ
ໃຊ້ໄດ້ບໍ່?
ເນີ້ຍນະ.
ເອົາເນາະ ໂອ້ ໃຊ້ວິຊາເດີນີ້ເນາະ.
ດຶງໄປໄດ້ໄໝຫຼອດ? ເຂົ້າແຕ່ເບິ່ງ ດຶງໄປໄດ້ໄໝ? ດຶງໄປດອກ.
ຕຳ ເອົາຕຳບໍ່ ຫຼືເອົາສູງ?
ຫາກຢ່າຫຼອກອ້າຍຊະ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າໄດ້ຢູ່ ມັດໃສ່ຕົວນີ້ກໍໄດ້. ເຂົ້າມາຮົ່ມບໍ່ເດີ ຢ່າວ່າຮ້ອນແດດເດີ. ຮ້ອນແດດຮ້ອນນາຍ.
ເອົາ ເອົາ ດຶງໄວ້ ເອົາ ເອົາ.
ເອົາເນາະ ດຽວລໍປະກອບເບິ່ງແລ້ວກໍຈັ່ງດູນຳກັນບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊິແຫ້ງຫຼືຊິຄ່ອຍນ້ຳໃນລາວ. ເອົາ ດຽວໄປຊຽງໄປເອົາອັນກ່ອນ ໄປເອົາບິນກ່ອນ ລືມເອົາບິນມາ.
ເອົາຕົວໃດລົງບັດ
ເອົາ ບາດນີ້ກັບມາຕໍ່ກັນ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮຽບຮ້ອຍໄດ໋. ໂອ້
ໄປ. ແລ້ວ.
ຄັກແລ້ວບັດນີ້ນ້ອງລອດນີ້ ຢ່າໃຫ້ຫ່ຽວເດີ ຜັກນະເດີບັດນີ້.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ໜິງກັນອີກແລ້ວບັດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ໜິງກັນອັນນັ້ນບໍ່?
ແຕ່ກ່ອນນີ້ຫยวມນີ້ບໍ່ວ່າໄດ້ເນາະ ສູບນີ້ ໜິງກັນແລ້ວ.
ແຮງບໍ່ເຖິງເດ້ ມັນລອຍ ລອຍກະໜັກເປີດໄວ້. ຄັນປະໄວ້ອັນແບບວ່າຕາມລຳພັງເພແຕ່ດົນ ກໍບໍ່ເມື່ອຍລະເຊົາ.
ບາດນີ້ หาซื้อกระถางใหญ่ๆมาบาดนี้เด้อ
โดย
เรียงจักสองไว้สองสามอันเปิดไว้บาดนี้
โคมไว้แล้วก็เอาตักบดตักหดเนาะ
โปมไว้ตั้งตักฮดอยู่เอาไว้ อยู่แจพุ่นจักทางหนึ่งสองทาง
จับด้วยถูกโอ้นี่
เอามาจับพี่ลูก
เอาใส่เทแล้วก็นั่นแหละโอ้นั่นแค่น้อย
ช่วยเพิ่น
เสือก
ไปจับ
เสือกลายโผดเสือกเนาะ
ผมเอามัดก้อนหนึ่งก่อนก็ได้
มันมีสองเกาะหรือเปล่า
เด้ปลายมันบ่แม่นบ่นะ
สองได้ มีสองก้อน
ตะปูไม้มัดไว้แต่บ่
และเสียมจับของอ่ะ
อ่ะเนาะเอ็ด ตำแล้วแหละเสียงน้ำ
น้ำมันหลายเตออยู่หนาเดี๋ยวบริคาในกันนั่น
ขากั้นขี้เมียงนี่เนาะ
แม่น
โอ้น้ำลายน้ำลาย
หลายเติบ ยังบ่เทิงอยู่เดี๋ยวนี้
ยังบ่ยินเสียงอยู่เนาะ
ได้ยินอยู่ แต่มันยังเป็นถ้ำยังไงนะ เป็นถ้ำไว้ได้เนี่ยนะ
ถึงแล้วบ่
แค่นอนอัดกล้องในว่าหนังจะความ
คือบ่ได้ยินนะ
คือหลังตุ่มรถได้ยินอยู่
ยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่ ลองเบิ่งใหม่เนาะ เด้
นี่
เด้ ว้ายโธ่บาด
ประมาณ 3 เมตร
3 เมตรเนาะ บานนี้มัดไว้บานนี้ ตะปูบ่ไอ้
ตะปูไป
ตะปูแปดบ่
ตะปูแปดตะปูหกตะปูแปดเนาะก็ได้ในเตียงอะไร
ตอกใส่นี่ เนาะ ตะปูแปดมาตอก จะไว้อีก ตัวนี้บาดนี้ อ๋อโทษเราเห็ดมาบ่ถุงเลย ทักโดน
มันเล็กตะปูอันตะปูหกถือว่าว่าจะเฮ็ดกอไก่แหละอุ้ยใหม่ยังบ่มี บันชวนก็หกเสียหยาก่อน พี่น้องเพิ่นว่าขี้ขาด กอไก่ไว้ลำหลังก่อน
ມີປັກໄຟລົງມາພີ້ຢູ່ບໍ່ ຫຼືບໍ່ມີ?
ປັກໄຟ
ມາລອງເບິ່ງແດ່.
ເອົາປັກໄຟຢູ່ມີບໍ່?
ຖອດຊະນີ້ແລ້ວກໍສຽບໄປ ຖອດຊະນີ້ ຕັດຈິ້ວ.
ດຽວຈັ່ງ ເຮົາຈັ່ງອັນນີ້ເນາະ
ດຽວຕໍ່ມັນ
ເຮົາຈັ່ງດຶງຂຶ້ນມາເຮັດສູງໆເອົາ.
ຕໍ່ໄຟກໍກ່ຽວໄປ
ດຽວມັນຊິໄຫຼລົງ.
ອັນເດ້ ປັກໄຟ ເອົາ ບາດນີ້ເຮັດ
ແຫຼະ. ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ. ຢ່າເພິ່ງສຽບເດີຫຼອດ. ໂຈມັນສັກ
ຈັກແມັດສາຍຢາງ
ສາຍແມັດ ສາຍຢາງນີ້ 20 ດຶງໄປອ້າຍ ດຶງໄປພຸ້ນ ດຶງໄປເລີຍ.
ໄປໃສ່ກົກ.
ບໍ່ທົ່ວ ບໍ່ທົ່ວເຖິງບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ມັນບໍ່ທັນເປີດເດ້.
ໂອເຄໄດ້ ເອົາ ບາດນີ້ເຮັດ ສຽບ.
ແຮງປານໃດ ລອງເບິ່ງດູ.
ຍັງບໍ່ທັນເປີດໄຟ.
ຫາໂຄ້ງມາພີ້ບາດນີ້ ເຮັດໂຄ້ງສາຍຢາງມາພີ້ ມາເບິ່ງນ້ຳໃກ້ໆນຳກັນພີ້.
ນີ້ ເປັນກົກທັງຕູທັງແຕນນະ.
ນີ້ຫົດຜັກນີ້ ເອົາເຮັດ ສຽບບໍ່ມີໂຕະ.
ຍັງ.
ເປີດແລ້ວບໍ່ສະວິດນະ?
ວ້າຍ ມັນມາແລ້ວ. ຍັງ.
ໂອ້ຍເນາະ ຊິໄດ້ທົດລອງບໍ່ເນາະ ມີຕູ້ເຮັດນີ້.
ເຂົາສຽບມັນມາໄດ້ ບໍ່ໄດ້.
ເປີດແລ້ວ ເປີດແລ້ວ
ມັນມາແລ້ວ.
ໄຟເປີດ ເປີດແລ້ວ.
ຍັງ ເປີດແລ້ວເດ້
ຄືບໍ່ມີໄຟ ມັນມາ ໄດ້ຍິນສຽງມັນດັງຢູ່ບໍ່ແລະ?
ມັນມາໄດ້.
ໂອ້ໂຫ ອາບ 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 ອາບເລີຍ ຖອດເສື້ອໃສ່.
ໝໍກໍ ນີ້ກໍບໍ່ມີສະໄລ ເພິ່ນຢາກໄປຊື້ບໍ່ ບໍ່ເຝົ້າ.
ເຫັນດິ ໃສ່ ແຮງຢູ່ບໍ່?
ແຮງ.
ໄດ້ທີ່ຊ່ຳນີ້.
ທຳນີ້ແຫຼະ ບັດນີ້ມີແຕ່ຫາກະຖາງມາເພີ່ມເອົາບາດນີ້ ມາເປີດໃສ່ກະຖາງໄວ້ ແລ້ວກໍຈັ່ງຍ່າງຫົດເອົາບາດນີ້.
ຫົວຈະປິວເບິດແລ້ວ. ຢ່າງລະສີນະ.
ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ບາດນີ້ ຖອດປັກກ່ອນເຮົາບາດນີ້ ທົດສອບໄດ້ເດ້. ດຽວຕໍ່ສາຍໄຟຕົວນີ້ກ່ອນ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ດຶງເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນລະ
ໃນໄປແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ ດຶງເຂົ້າໄປໃນນີ້ກໍຈັ່ງຈົບບາດນີ້.
ເອົາລັດມັນນີ້.
ບາດນີ້ເນາະ ດຶງສາຍດຶງຫຍັງຮຽບຮ້ອຍເລີຍ.
ປ້ອນ ເອົາປ້ອນ
ປ້ອນເຂົ້າໃນນີ້ແຫຼະ.
ປ້ອນກະປ໋ອງ ສຽມກັນ
ໄປ ບາດນີ້ໃສ່ເຂົ້າໄປເບິ່ງໃນຢູ່ຫະ.
ທະລຸເຂົ້າໄປໃນບໍ່?
<laughs>
ໂອ້ຍ ເອົາ ດຶງໄປ
ໄປ ໃສ່ ເບິ່ງຢູ່ຫະ ດຶງບໍ່ ໄດ້ບໍ່ພີ່ຕູ້? ເອົາ ພຸ້ນ ສອດຂຶ້ນເທິງພຸ້ນ ເພາະວ່າມັນຈັ່ງຊິບໍ່ເກະກະຊຸມເຈົ້າ.
ໄປຊິຂຶ້ນເທິງບັດນີ້ໂລດ
ໄດ້ບໍ່? ໃຫ້ໃຫຍ່ ໃຫ້ໃຫຍ່ໃສ່
ໄອ້ນ້ອຍມາສອດນີ້ ດຽວບໍ່ຂຶ້ນນະ ຜາຊິເພ ໂອ້ຍ
ເດ້ແມ່ ຢຽບໄວ້ແລ້ວກໍ
ໃຫ້ຜູ້ສູງມາ ບໍ່ຕ້ອງປີນ ຢ່າລູກເຈົ້ານະ.
ມາ ຂຶ້ນມາໄອ້ນ້ອຍ
ມາ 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 ໄດ້ແລ້ວທີດຽວເລີຍນີ້.
ເອົາ
ສອດຂຶ້ນຄືພຸ້ນ.
ໂດຍ
ເອົາ ສອດຂຶ້ນຄືພຸ້ນອ້າຍ. ເອົາ ສອດເຂົ້າຮູມັນຫັ້ນ ໄດ້ບໍ່?
ຫົວຈະຫົວມຶງແຫຼະ ມັນຜ່ອຍຄືຫຍັງນີ້ ອັນນີ້ສັນສີ ເອົາ ມຶງຢ່າບິດຢ່າບັດມັນຕິແຫຼະ. ບໍ່ລົມຕົວນີ້ໃສ່ຕົວນີ້ຕິແຫຼະ ບໍ່ລົມຕົວນີ້ໃສ່ຕົວນີ້ ນີ້ ນີ້.
ເອົາ ຫາເບິ່ງ ຫາເບິ່ງເນາະ.
ເອົາ
ເອົາ ດຶງມາເລີຍບາດນີ້
ຈັບຕົວຂາວນີ້
ດຶງມາເລີຍ ສອດມາພີ້ເລີຍນີ້ ຂຶ້ນຄືນີ້ເລີຍ ສອດເຂົ້າຮູນີ້.
ຂຶ້ນຄືນີ້ບໍ່?
ແມ່ນໆ ໂຈມ ໂຈມ ເຮັດ
ໃສ່ເຄື່ອງບິນ.
ບີບໂລດ ໝາກກະລອຍນະ.
ໃສ່ເຄື່ອງບິນ.
ໄປ ໄປ ໄປເອົາ
ໃສ່ເຄື່ອງບິນເຫາະ.
ແມ່ຫວຽດໄດ້ຈັບຂອງເພິ່ນ.
ເອົາ ດຶງມາສຸດເລີຍ.
ກໍມຽນຢູ່ແຖວໃກ້ໆປາກສຽບພຸ້ນ.
ໂດຍ ສຸດແລ້ວ.
ດຶງມາອີກ.
ສຸດແລ້ວ.
ເອົາ ຖາມຜູ້ຢູ່ທາງນອກ.
ໄປ ດຶງໄປ ບໍ່ທັນສຸດ ດຶງໄປຫຼາຍ.
ຍັງເຫຼືອຫຼາຍ ເຫຼືອຫຼາຍ.
ໄປ ສຸດມັນຕຶງແລ້ວເນາະ. ນັ້ນ ສຸດແລ້ວ.
ພໍ ບັດນີ້ມ້ວນເອົາ ມີຕູ້ບັດນີ້ ມ້ວນແລ້ວກະ ໄດ້ລະ.
ມ້ວນແລ້ວກໍມີກະຍ້ອນລົງມາ ພໍໄດ້ສຽບມັນ ແຕ່ພໍ.
ເດ້ແມ່ ເກາະ ເກາະ
ໃສ່ຕະປູ.
ເອົາຄາມພຽກ ເອົາຄາມພຽກພີ້ ອີກ ອີກ.
ນີ້ເດ້
ຄາມພຽກແມ່ ຄາມພຽກ.
ບໍ່ໄດ້ສອດບໍ່?
ເອົາ ບາດນີ້ຊິໄປທາງໃດບາດນີ້?
ເອົາທາງນີ້ແຫຼະ.
ເກະກະອີກ ອັນນັ້ນກໍໄດ້.
ເອົາ ໂອເຄແລ້ວ ຈັ່ງໃດກໍຈັ່ງເຮັດ.
ເປັນຢ່າງຜ່ານແລ້ວພໍ.
ແລ້ວຈັ່ງເຮັດໃໝ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງ ບໍ່ຍາກດອກ.
ມັດມ້ຽນ ທຳມະດາ. ເອົາ
ຫາສຽບບາດນີ້.
ອັນນັ້ນກໍລອງເບິ່ງອີກ.
ສຽບເລີຍ ໄປ ເປີດໂລດ.
ໄປລອງກ່ອນ.
ເອົາເລີຍ ສຽບໂລດເດີ.
ສຽບເອົາໄໝ?
ສຽບເບິ່ງກ່ອນ ດຽວຈັ່ງຄ່ອຍແຕ່ງ. ອ້າວ ເຮັດ ໃສ່
ໄປແລ້ວ.
ຍິນແຕ່ສຽງເນາະ.
ໂອ້ <laughs> ອາບເລີຍນີ້ເນາະ. ຖືກໃຈແລ້ວບາດນີ້. ເອົາ ລອງຫົດດີໆເດີ ບໍ່ຫົດດີ້ນເດ້ບາດນີ້. ເອົາ ມີແຕ່ເຮົາກະຖາງນີ້ມາຕັ້ງໄວ້ ຄັນວ່າມີກະໃສ່ ຜັກນີ້ສີງາມກວ່າເກົ່າແລ້ວບາດນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ອີແກບຈະຕິວ
ນ້ຳແຫ້ງ ນ້ຳແຫ້ງໃສ່ເບິ່ງ. ໂອ້ ແຫ້ງຄັກຢູ່ເນາະນີ້ເນາະ. ເອົາ ຈັບ ພໍເຢັນແທ້ນີ້ ອາບແມ. ເອົາ ບາດນີ້ເນາະ ຮຽບຮ້ອຍ ສາຍຢອງສາຍຢາງ 20 ແມັດ ຈົບຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສາວຖອດອັນນັ້ນກ່ອນ ມາລູກມາ ມາຂອບມົກຂອບໃຈທາງແມ່ເພິ່ນກ່ອນ ດຽວຈັ່ງຄ່ອຍຫົດບາດນີ້. ແລ້ວແຫຼະ ມີແຕ່ວ່າເປັນທໍ່ເປັນຫຍັງພວກນີ້ກະ ໃຫ້ອ້າຍໃຫຍ່ເພິ່ນຫົດໂລດ. ດຽວມາພີ້ຊຸມເຈົ້ານະບາດນີ້.
ໃສ່ລູກ
ເອົາມານັ່ງນີ້ກ່ອນ.
ໃສ່ລູກ ບໍ່ເຫັນຊິນີ້.
ເອົານັ່ງລົງ ດຽວຈັ່ງໄປຫົດຕໍ່. ທໍ່ຕົວນີ້ດຽວຈັ່ງເອົາໄວ້ໃນຮາວເດີ ຮາວຮິມຂ້າງນະ. ໂດຍ ເອົາ ເປັນນີ້ໃດ?
ດີໃຈ.
ເອົາ ບາດນີ້ເດີ ໜຶ່ງມາສຳຄັນນີ້ ລະມັດລະວັງ ແລ້ວກໍໃຊ້ ເພິ່ນຮ້ອງວ່າຢ່າ ຖ້າມີໄລ່ແລ້ວກໍຢ່າໄປເປີດນ້ຳຖິ້ມເດ້.
ໂດຍ.
ໃຫ້ໃຊ້ກໍໃຫ້ນັ້ນ
ຕ້ອງໃສ່ຫົດຜັກ.
ແມ່ນ ຫົດຜັກຫົດຫຍ້າ ໃນອາບນ້ຳອາບໃນ
ເອົາຂອງນ້ຳ
ໜຶ້ງເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳຫ້ອງໃນບາດນີ້.
ບໍ່ຢາກ
ສະບາຍຢູ່ດອກບາດນີ້. ໜ້າຖາວອນຢູ່ດອກບາດນີ້ ມີແຕ່ວ່າເຂົາເບິ່ງເຂົາແຍງເອົາແລ້ວ ບໍ່ໃຫ້ເຮັດແຮງເດ້ເດີ.
ໂດຍ.
ເອົາເນາະ ມີແຕ່ວ່ານົບມືລູກ ຝາກຂອບມຸກຂອບໃຈທາງແມ່ປ້າໃຈດີເດີ. ເວົ້າດີໆ ເວົ້າດີໆ ໃຈເຢັນໆ.
ຂອບບຸນຂອບຄຸນນຳຫຼາຍໆ ແມ່ປ້າໃຈດີທີ່ມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ກໍຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ສຸຂະພາບ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ ສາທຸ. ຄືພໍ່ຊຽງຄືກັນ ທີ່ມາເປັນສະພານບຸນໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານ ກໍຂໍຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ສຸຂະພາບ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເດີພໍ່ຊຽງ ສາທຸ.
ໂດຍ.
ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ບຸນຄ້ຳບຸນຊູ ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ แม่ป้าที่มาเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลาน ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพ บ่เสียงคือกัน
บ่ค่อยเนาะ
บุญให้ลูกให้หลาน ก็ขอให้ร่ำให้รวย สุขภาพ
ไมค์ยังเบิดแบตซ้ำ เอาตามนั้นเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
พากันฮักษาบรวัตเอาบัดนี้
โดย
ตามนั้นแหละบัดนี้เด้อ เดี๋ยวบ่เชียงสิมาอัปเดตเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ
โดย
เอา มื้อนี้ลาก่อนเนาะ
โดย สบายดี บ๊ายบาย
อ่ะเนาะ ไปบัดนี้อาบเลยบัดนี้ไป ใช่ ปิดแล้วบ่
ปิดแล้ว
<laughs> เอา โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เอา กลับออกมาข้างนอกบัดนี้พี่น้องเนาะ แดดฮ้อนเอ้า ลืมเอาบิลให้ทางน้องๆเพิ่นโชว์เนาะพี่น้องเนาะ ว่าเบิดไปเท่าใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็บิลแรกเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับทางไดเนาะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆ เบิดไป 1,329,000 กีบเนาะ แต่ว่าพอดีบ่เชียงมาซื้ออีกร้านหนึ่ง ซื้อเป็นสายยางนี่แหละพี่น้องเอ้ย สายยางเนาะ ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆ เป็นกาวเป็นหยังหั้นแหละเนาะ ที่ใช้งานจนจบแล้วเบิดหั้นแหละเนาะ ตัวนี้ก็ 414,000 กีบเนาะ เท่ากับสองบิลนี่รวมยอดเนาะพี่น้องเอ้ย ที่ดำเนินการหรือว่าต่อน้ำให้ทางน้องส้มโอในครั้งนี้ก็เบิดไป 1,700,000 เกือบ 800,000 เนาะพี่น้องเนาะ เกือบ 2,000 กว่าบาทพุ้นเด้นี่พี่น้องเนาะ เอา ก็เรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอา มีแต่ว่าจบจากนี่บาดนี้พี่น้อง มีแต่ว่ามื้อวันเวลาเนาะ ที่ทางบ่เชียงจะซื้อไม้มามอบให้ทางน้องๆเพิ่นมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางอ้ายช่างเพิ่นก็ยังบ่ทันได้จดรายละเอียดไม้ รายการไม้มาให้ทางบ่เชียงอยู่พี่น้องเอ้ย ไม้ต่อเติมนี่แหละพี่น้องเนาะ เอา มีแต่ว่าคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เดินทางแล้วก็ลาพี่ลาน้องก่อนคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอมกขอบใจขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนนะพี่น้องเด้อเนาะ เข้ามารับมาชมเป็นกำลังใจทางบ่เชียงตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ เอา อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยกันเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ